ประกอบแผงคอดาร์คคิลิน โอ้โห ไม้ตายดาร์คคิลิน skill ว้าวคลื่นฟ้าผ่าครับผมปลดล็อกเจ้าเนเมซิสไม้ตาย พลัง ดาบสะบัน เอือ อุ้ยเป็นขาใหม่หมดเลย สุดยอดโคตรเท่ เอาละครับ วันนี้ก็อยู่กับผม นายอาตี๋ปะไปนะครับกับเกม Mecha Colosseum ประกอบสัตว์จักรกลต่อสู้ กันในตอนที่ 10 กันแล้วนะครับผมสำหรับใน part ที่แล้ว เราก็ได้ลองใช้เจ้าดาร์คคิลินที่ยังไม่เป็นร่างสมบูรณ์นะครับผม แล้วก็เราทำการลองประกอบเจ้าหุ่นยนต์มังกรตัวนี้ด้วยชิ้นส่วนพิเศษ จนค่าพลังตอนนี้นี่สุดยอดกันเลยทีเดียวนะสำหรับในวันนี้เดี๋ยวเราก็จะขอทำการประกอบเจ้าจักรกลดาร์คคิลินให้เป็นร่างเต็ม แล้วก็จะทำการปลดล็อกเจ้าจักรกลตัวใหม่ นั่นก็คือเจ้าเนเมซิสน่าจะมีพลังที่ไม่ธรรมดาแน่นอนเลยนะ ถ้าพร้อมแล้วก็มาเริ่มเล่นกันเลยเถอะ นี่เลยเพื่อนเจ้าดาร์คคิลินปลดล็อกชิ้นส่วนเขาครับผม บวกพลัง Attack พลังบล็อก แล้วก็มี skill Magic Angle Impact ประกอบเขาดาร์คคิลิน โอ้ยเป็น skill ที่โคตรเท่แน่นอนเลยนะเมื่อกี้นี้ จากนั้นก็ขอดูหน่อยสิ คราวนี้ใช้ 25 ชิ้นส่วนในการปลดล็อกส่วนนี้ ก็จะเป็นท่าไม้ตายนั่นเองนะ Fire Thunder Robbery เดี๋ยวขอไปเก็บชิ้นส่วนแป๊บหนึ่ง ตอนนี้ก็แอบไปเก็บชิ้นส่วนจนสามารถปลดล็อกชิ้นนี้กันได้แล้วนะ แล้วก็ดูโฆษณาอีก 3 ชิ้น เรามาเริ่มประกอบเจ้าดาร์คคิลินร่างเต็มกันเลยนะ จะเริ่มจากชิ้นนี้กันก่อน โอ้โห ตรงคางครับผม บวก critical 3% บล็อกอีก 2% ประกอบกรามเจ้าคิลิน มีหนวดมีเครา ต่อไปก็ส่วนสะโพกครับผม อันนี้บวก Attack กับ cri กันอีกแล้ว สะโพกเจ้าดาร์คคิลิน จากนั้นก็ส่วนหัวไหล่ บวก cri กับบล็อก 2% หัวไหล่สุดเท่ของดาร์คคิลินครับผมอ๋อ ส่วนสุดท้ายนี่แผงคอ ตามนี้เลยนะ ค่า status ประกอบแผงคอดาร์คคิลิน โอ้โห พลังก็ 203,000ครับผม ถ้าเทียบกับเจ้าก็อดซิลล่าโอ้รู้สึกว่า cri นี่ 50% เท่ากัน แต่โอกาสบล็อกของดาร์คคิลินนี่ 50% เจ้าก็อดซิลล่าแค่ 30% พลัง Attack โอ้โหเพิ่มขึ้นไปอีกเยอะ defense ก็เยอะHP จะน้อยกว่าเจ้าก็อดซิลล่านิดหนึ่ง นำไปใช้ต่อสู้กันเลยนะ ด่าน 54 skill สุดเท่ครับผม นี่ อุ้ย โดนปั่นดาร์คคิลินกระโดด พุ่งใส่ครับผม โดนอีก ออโรล่าโดนปาดครับผม แล้วก็ว้ายโดนสะบั้นสายฟ้า โอ้โหดักทางรัวๆแต่ว่าพลังเราเหนือกว่าเยอะตายซะ ด่านต่อไป เรามาดูท่าไม้ตายกันเถอะนะโอ้โห ไดโนเสาร์ไม้ตายดาร์คคิลิน skill ว้าวคลื่นฟ้าผ่าครับผมโอ้โหอย่างแรงสายฟ้าแดงพิโรธตายซะเถอะอย่าโอ้โห ระเบิดตูมเป็นอีกไม้ตายที่ทำให้ศัตรูนี่ถอยหลังกันได้ด้วยนะและนี่ก็คือพลังของเจ้าจักรกลดาร์คคิลินเดี๋ยวเราก็มาปลดล็อกนี่เลยจ้าโอ้โหเจ้าเนเมซิสพลังสี่ดาบครับผมปลดล็อกเจ้าเนเมซิสไปเลยจ้า โอ้โห พลัง 208,000 ดูจากค่า status พลังการบล็อก 70% พลิ 40% ส่วนพลัง Attack เพิ่มขึ้นมาแบบมากมายเลยนะ 14,000 อันนี้ 11,000 โอ้ Defense 2,500 อันนี้ 2,100 ส่วนเลือดก็พอๆกับเจ้าอุ้ยก็อดซิลล่าครับผมเข้าปะทะด่าน 56 มี skill แรก skill เดียวลองดูสิพลังอุ้ยโดนชนครับผมนี่ฟันโอ้โห ถ้าฟันรุนแรงโอ้ยฟันต่อเนื่องโชว์ท่าแรกหน่อยสิโอ้ยตวัดพ่น นี่ เข้าไปตวัดเดี๋ยวเราก็ต้องรีบกำจัดเจ้าฉลามจักรกลตัวนี้นะมาดาบดาบใหญ่รัวๆละกันโอ้ยรู้ว่าเรามี skill เดียวอยู่ใช้แต่ดักทางเนี่ยผม <laughs> รัวๆเลยนะเพื่อนเฮ้ยเอาค่าพลังสุดแรงไป เกือบตายเฮ้ยผ่าสะบั้น ลืมอ่านพลัง skill เลยนะ skill แรกใบมีดขนนกยิงใบมีดขนนกสร้างความเสียหาย 100% skill 2 โจมตี 120% เดี๋ยวเราจะทำการปลดล็อก skill เจ้าเนเมซิสกันก่อนดูซีอันนี้ 20 ชิ้นนะผมคอร์ส Light Blade บีบอัดพลังวาคิลีสร้างความเสียหาย 120% ปลดล็อก skill มาลองไปใช้ก่อนด่านที่ 57 ครับผมต้องการค่าพลัง 202,000 เนเมซิสปะทะก็อดซิลล่า อุ้ยโดนชนนะผมนี่สะบันอุ้ยพลังใบมีดกางเขน พ่นเพลิงนี่เข้าไปฟันค่อนข้างจะแบบว่าอึดกันเลยทีเดียวนะสำหรับเจ้าก็อดซิลล่าตัวนี้เฮ้ยอุ้ยขี้แรงอยู่เฮ้ยโอ้ยโดนพ่น เฮ้ยเข้าไปตวัด สร้างคลื่นดาบโอ้ยพ่นหน้าอุ้ยเจอท่าไม้ตายของมันแย่แล้วสิตอนนี้ก็ค่อนข้างจะเสียเปรียบเฮ้ยตวัดโอ้โหติดบล็อกเกรดเต็มท่าไม้ตายต้องมาแล้วเพื่อนท่าไม้ตายเนเมซิสอย่าโอ้ย พลังดาบสะบั้นโหดจัดเลยเพื่อนคราวต่อไปนี่ skill โอ้โหใช้ 25 ชิ้นส่วน เดี๋ยวเราก็ขอทำการไปเก็บชิ้นส่วนเพิ่มเติม เนเมซิสตรงนี้เลยนะ เอาละตอนนี้ก็แอบมาเก็บชิ้นส่วนเนี่ยผม ได้เจ้าเนเมซิสมาเยอะ แล้วก็กลับไปทำการปลดล็อก skill ใหม่ Feather Blade Storm ใบมีดขนนกทั้งหมดบินออกไปสร้างความเสียหาย 120% ปลดล็อกไปเลยเพื่อน แม่3 skill นี้ก็เพียงพอแล้วนะ มาด่าน 58 นี่คราวนี้เราก็ใช้ skill น้ำเงินก่อน นี่ โอ้โหโอ้โห เสมอกัน skill เหลืองเอาโดนตวัดพ่นมาใบมีดหมุนอู้โคตรแรงครับผม เอาละอุ้ยพายุ ใบมีดหมุนสะบั้น เกือบตาย แล้วก็พลัง Cross Blade ฟันกากบาทอย่า เอาเฮ้ยหูยสู้ดักคิลินนี่โดนสายฟ้าก่อนเพื่อนโอ้ยใบมีดหมุน แรงกว่าเยอะโอ้โหใช้แบบสายฟ้ารัวๆเฮ้ยตอนนี้ก็ต้องดักทางให้ดี สีน้ำเงินโอ้ยอย่างแรงครับผมติดบล็อกโอ้โหโดนแบบว่าชน2ทีแล้วก็กระทืบครับผม skill เสมอกัน มาใบมีดหมุนโดนอีกแล้วเฮ้ยโอ้ยไม้ตายครับผม skill ไม้ตายมาแล้วเพื่อนไม้ตายพลัง ดาบสะบั้น โอ้โห ใช้ได้เลยนะเนเมซิสเดี๋ยวคราวนี้เราจะลองไปเล่นเมกาเอครับผม ค่าพลังนี่พอใช้ได้อยู่นะด่านที่ 6 ไป ปะทะกับเจ้าก็อดซิลล่าครับผมแม่เราขอใช้ท่าไม้ตายกันเลยนะไม้ตายมาพลังดาบใหญ่สะบั้นลำคอโอ้โหโดนสะบัดโคตรเบานี่อุ้ยโดนกระแทกครับผมเฮ้ยใบมีดกากบาท เจอพลังใบมีดกงล้อ ก็อดซิลล่านี่หน้าสั่นนะผม แล้วก็ปิดฉากด้วยพลัง คลื่นมีด ได้รับไข่เอกวิง อีกแล้วนะ ถ้ามาถึงด่านที่ 18 นี่รู้สึกว่าไข่จะเป็นสีทองมีไข่สีอื่นอีกไม่เอ่ยสีแดงโอ้ ฟักไข่ไปก่อนแม่รอ4 ชั่วโมงงั้นตอนนี้ไปสู้กันที่ arena กันหน่อยสิ ลองสู้กับเจ้ามังกรตัวนี้ไหวหรือเปล่าเพื่อนปะทะเจ้าอุ้ยมังกรสายฟ้า เฮ้ยอุ้ยพลังเบาอยู่มาโดนอุ้ยพลังคลื่นสายฟ้าอีกตวัดกากบาทคลื่นดาบพลัง นี่พุ่งเข้าหน้าโอ้โห จิ้วรัวๆเฮ้ยเอาละเอ้ยหมุนตัวเฮ้ยมีโอกาสชนะได้นะเนี่ย skill ท่าไม้ตายสะบั้นเจ้ามังกรว้าลูกไฟตายก่อนน่าเสียดาย PK หน่อยสิแม่ไม่ค่อยจะชนะเลยนะเฮ้ยเจอแบบว่าเนเมซิสปะทะเนเมซิสครับผมโอ้โหโดนก่อนนี่ เริ่มมาเสียเปรียบนี่ได้แล้วเพื่อนคลื่นดาบครึ่งหลอดโอ้โห ครั้งนี้ skill ม่วงเสมอกัน แต่ก็คิดที่เข้าหน่อยไม่ cri เฮ้ยชึบเฮ้ยโดนครับผมเอ้า มา ครั้งนี้ skill ม่วงเอาเสียเปรียบไม้ตายโอ้โหย เฮ้ย แบบนี้ก็ขอใช้ไม้ตายคืน skill ไม้ตายดาบสะบั้น เนเมซิสตายครับผมเย่ชนะได้ครั้งสุดท้ายขอทำการสู้ Battlefield หาชิ้นส่วนสิงโตเพิ่มสักทีหนึ่งเอาละเริ่มมา skill ได้เปรียบกากบาทโอ้โหได้เลยนะ10ชิ้นไหนดูสิ ปลดล็อกคราวนี้ leg guard เกราะขาอย่างนั้นเหรอค่าพลังตามนี้นะ20ชิ้น มาประกอบส่วนหัวไหล่เจ้าสิงโต อุ้ยเป็นขาใหม่หมดเลยสุดยอดโคตรเท่คราวต่อไป20ชิ้นแล้วก็30ชิ้นต้องสู้อีกประมาณ5ทีนะถ้าเป็นร่างจัดเต็มนี่ พลังน่าจะใช้ได้กันอยู่โอเคนะครับผมแม่สำหรับในครั้งนี้เราก็ได้เห็นพลังของเจ้าดาร์คคิลินแล้วก็เจ้าเนเมซิสตัวนี้เป็นที่เรียบร้อยนะ skill ไม้ตายนี่ยังไม่ได้ปลดเดี๋ยวค่อยหามาปลดทีหลังขาดอีกตั้งโอ้ยหลายชิ้นในคราวหน้าเราจะมาทำการปลดล็อกเจ้าตัวนี้ละกันอ่านว่าอะไรวะเนี่ย Justitia อะไรสักอย่างโอ้ยเหมือนเป็นผู้ผดุงความยุติธรรมเลยนะ เราก็ค่อยๆเก็บชิ้นส่วนตัวอื่นมาด้วยเจ้ามังกรก็มีเยอะนี่เจ้านี่ก็ครบแล้วแล้วก็ค่อยมาปลดตัวนี้ก็ได้นะ ไรเดอร์มีตัวให้ประกอบอีกมากมายค่อยๆเก็บไปเรื่อยๆโอเคนะครับผมก็สำหรับใน part นี้แม่ค่อนข้างจะเหน็ดเหนื่อยกับการปลดล็อกเนเมซิสกันเลยใครที่อยากจะดูตอนหน้านะครับผมแม่อยากจะเห็นว่าเจ้าจักรกลตัวใหม่นี่จะมีพลังที่เหนือขนาดไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันไว้ที่ใต้คลิปนะครับแล้วก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผมกดติดตามกดปุ่มกระดิ่งกันด้วยเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับให้กับพี่อาติในการทำตอนหน้านะครับผมในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอใหม่ในคลิปหน้าไปละบ๊ายบายจูบจูบ